สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Long Klon Channel ค่ะ วันนี้เพียงก็มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินมานำเสนอทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ คราวนี้ก็เป็นสลากออมทรัพย์จากธนาคารธอสหรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ ในชุดเกล็ดดาวพลัสค่ะ สลากของธอสนี้นะคะ ชุดเกล็ดดาวพลัสเนี่ยขายหน่วยละ ห้าพัน บาทค่ะ ห้าพัน บาทเราสามารถลุ้นรวยได้ สอง ปีหรือ ยี่สิบสี่ งวดค่ะ สลากออมทรัพย์ชุดเกล็ดดาวพลัสนะคะ เปิดจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นมาค่ะ โดยเขาแบ่งเป็น สิบ ล้านหน่วยนะคะ แต่ละหน่วยเนี่ยก็แบ่งออกเป็น สิบ หมวด หมวดละ หนึ่ง ล้านหน่วยค่ะ เวลาเราไปซื้อเราจะไม่สามารถเลือกเลขได้นะ ว่าเราจะแบบอยากได้เลขไหนอะ เพราะว่ามันจะออกจากระบบคอมพิวเตอร์เนาะ มันก็จะรันกันไปเรื่อยๆนะคะ มาดูในส่วนของค่าตอบแทนเมื่อเราซื้อสลากชุดเกล็ดดาวพลัสกันดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดว่าเราถือไปเลยนะคะ สอง ปีลุ้นรวย ยี่สิบสี่ งวด ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ถูกรางวัลเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นอัตราดอกเบี้ยรับเข้ามาในอัตรา ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ก็ถือว่าเยอะกว่าฝากออมทรัพย์นะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยคือในกรณีที่ถือครบ สอง ปีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถือไปไม่ครบ สอง ปี แล้วก็ไม่ครบ สาม เดือนด้วยเนี่ย ก็จะถูกหัก ห้าสิบ บาทนะ นั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อไป ห้าพัน บาทเนี่ย เราก็จะเหลือ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราถือไปเนาะเกิน สาม เดือนแต่ไม่ครบ สอง ปีนะคะ เราก็จะได้เงินต้นคืนค่ะจำนวน ห้าพัน บาท เพียงแต่ว่าเราอ่ะจะไม่ได้ลุ้นเลขต่อนะ ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเลขที่เราซื้อไปมันดันถูกรางวัลขึ้นมา เราก็จะแบบไม่ได้ตังค์นะคะ แต่ว่าอันที่ผ่านมา ถ้าเกิดว่าระหว่างทางเราได้รับเงินรางวัลแล้วถูกรางวัลแล้วอะไรเงี้ยโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือได้แล้วได้เลยนะคะ ไม่มีการเรียกเก็บคืนค่ะ ในส่วนของรางวัลนะคะ รางวัลที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งล้านบาทค่ะ จำนวนหนึ่งรางวัลต่อหมวดนะคะ รางวัลที่สอง รางวัลละ หนึ่งแสน บาท จำนวนสี่รางวัลต่อหมวดค่ะ รางวัลที่สาม รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท จำนวน ยี่สิบ รางวัลต่อหมวดค่ะ รางวัลที่สี่ รางวัลละ หนึ่งพัน บาท จำนวน ยี่สิบ รางวัลต่อหมวดค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัวนี้นะคะ รางวัลละ สองร้อย บาท หมุนหนึ่งครั้ง นอกจากนี้ยังมีรางวัลเลขสลับเลขท้ายสามตัวด้วยนะคะ รางวัลละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลละ หนึ่งร้อย บาท หมุนหนึ่งครั้งค่ะ และยังมีรางวัลเลขสลับเลขท้ายสองตัวอีก รางวัลละ ห้าสิบ บาทค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดต่อทางสาขาของธนาคารได้ทั่วประเทศเลย หรือว่าซื้อผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารธอสได้นะคะ เงื่อนไขอยู่นิดนึงค่ะในการเปิดบัญชีนั่นก็คือคุณจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปนะคะ ในส่วนของนิติบุคคลเนี่ยก็สามารถที่จะ เปิดบัญชีเพื่อซื้อสลากได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าในส่วนของบุคคลธรรมดาเนี่ยทั้งดอกเบี้ยทั้งเงินรางวัลที่จะได้รับจากการ ซื้อสลากครั้งนี้นะจะไม่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะ แต่ว่าในส่วนของนิติบุคคลเนี่ยก็จะได้นำเอารายได้ส่วนนี้มาคำนวณภาษีค่ะ แถมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับใครที่มีเงินจำนวนมากนะคะ แล้วก็ชอบที่จะลุ้นกับสลากเนาะลุ้นรวยไปก็ธอสจริงๆอ่ะในช่วงนี้ก็ออกมาอีกชุดหนึ่งนั่นก็คือชุดวิมานเมฆ พลัส นะคะ ตัวชุดวิมานเมฆ พลัส เนี่ยออกมาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาแล้ววันที่หนึ่งตุลานะคะ ราคาต่อหน่วยจะอยู่ที่หนึ่งล้านบาทค่ะ เมื่อฝากครบสองปีนะคะ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ในส่วนของเงินรางวัลนะคะ รางวัลที่หนึ่ง สามล้านบาทค่ะ จำนวนหนึ่งรางวัล แล้วก็มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งอีก หนึ่งแสนบาทจำนวนสองรางวัลค่ะ นี้ก็เอามาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ เพราะว่าโดยความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่าราคาต่อหน่วยค่อนข้างแพงเนอะสำหรับมือใหม่หัดออมอย่างเพียงขอเป็นหน่วยละ ห้าพัน บาทก่อนแล้วกัน ค่ะ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เอามาฝากกันนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาเงินต้นมีเงินเย็นอย่างน้อย สอง ปีเนาะ เราก็ได้ลุ้นรวยด้วย หวังว่าทุกคนที่ได้ฟังนะคะ จะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลใดรางวัลหนึ่งในแต่ละงวดละกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ